ก่อนที่เราจะเริ่มถักก่อนอื่นเราต้องประกอบแผ่นเฟรมก่อนนะคะ วิธีประกอบแผ่นเฟรมเราจะเอาตัวหนังสือขึ้นนะคะ ประกอบให้ครบทั้งห้าแผ่นนะคะ ผ้าพันคอ ถ้าหมวกกับผ้าพันคอนี่ส่วนมากจะใช้ประมาณ ห้าถึงหก แผ่นนะคะ ถ้าสี่แผ่นก็จะเล็กเกินไป มันก็จะออกมาเป็นรูปมงกุฎแบบนี้นะวิธีถัก เราจะเอาไหมหย่อนเข้าไปในแผ่นเฟรมนะคะ แล้วก็เอาปลายไหมมาล็อกไว้กับด้านล่าง จากนั้นก็เอาเส้นไหมขึ้นมา แล้วเราจะพันไปด้านซ้ายนะคะ ถ้าคนถนัดขวาให้ป้ายมาทางซ้าย ถ้าคนถนัดซ้ายให้ป้ายไปทางขวามันจะสลับกันนะคะ แถวแรกเราจะจะสลับหลักกันขึ้นลงนะคะ จนครบรอบนะคะ แถวที่สองเราก็จะเอาเส้นไหมขนานเส้นข้างบนนะคะ แล้วเราจะใช้ปลายไม้นะคะ ไม้แหลมๆควักเส้นด้านล่าง ข้ามหลักออกไปนะคะ แถวแรก มันจะเว้นไว้หนึ่งช่องนะคะ เราก็ทำให้จนครบรอบนะคะตั้งแต่แถวที่สองไป เราก็จะควักทุกหลักนะคะ เส้นนี่จะขนานข้างบนตลอด แคะเส้นด้านล่าง ทับเส้นด้านบนลอดออกจากหลักไปนะคะ เราก็ทำหมุนแบบนี้ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการเลยนะคะหลังจากที่เราถักได้ตามความยาวที่เราต้องการแล้วนะคะ วิธีจบชิ้นงานให้มันออกจากหลักนะคะ ให้เราตัดไหมให้เหลือปลายไหมไว้หนึ่งรอบวงนะคะ หนึ่งรอบ Easy Frame นี้ค่ะ หนึ่งรอบ จากนั้นเราจะใช้ไหมที่เหลือนี่นะคะไว้ด้านบน แล้วใช้ไม้แทงลอดควักเส้น ลอดแบบนี้นะคะ เราก็ลอดไปทุก ทุกหลักทุกห่วงนะคะ เราจะทำแบบนี้ให้ จนครบรอบจุดเริ่มต้นนะคะ เราเริ่มตรงไหนก็ให้จบลงตรงนั้นเลยนะคะ หลังจากที่เรา คล้องห่วงเสร็จแล้ว ครบทุกหลักแล้วเราก็สามารถดึง ชิ้นงานออกจากบล็อกได้นะคะ ตรงปลายที่เราดึงออกมันก็จะบานๆหน่อยนะคะ ให้เราค่อยๆดึงสาย ที่เราเหลือไว้ลูดค่อยๆลูดนะคะ เดี๋ยวมันจะขาด ลูดให้ปลาย ทั้งสองข้างนี้นะคะ มันชิดกัน ถ้าใครตรงปลายถ้าใครชอบแบบ น่ารักน่ารักก็ลูดให้ติดกันแล้วทำลูกปอมๆกลมๆมาติดได้นะคะ แต่ถ้าใคร ชอบแบบที่มีชายคุยเราก็ แค่ลูด ให้มันตรงๆเป็นขอบตรงๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ใช้โครเชต์ล็อก ตรงปลายเราก็จะตัด ทำชายคุยใส่นะคะ เราก็ทำชายคุยทั้งสองข้างเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ้าพันคอถักจาก อีซี่นิต หลังจากที่เพื่อนๆได้ดูคลิปนี้แล้ว อย่าลืมนะคะ กดแชร์เพื่อแบ่งปันให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่รับชมผ่าน YouTube อย่าลืมกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดดูชิ้นงานใหม่ๆในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ